กระเทียม มันเหมือน หอยแครงมั้ง
Do that one dance, baby. That one dance.
สวัสดีจ้า วันนี้นาจะพามากิน อันนี้หอยบิด นาเพิ่งเคยกินครั้งแรก เพิ่งเคยเห็นเลยด้วยซ้ำไปนี่นะอุ้ยน้ำแตก ดูดู เนี่ย เรามาลองดูกันว่ามันจะแซ่บปานใด รูปทรงมันคล้ายๆหอยนางรมเนาะ แต่มันบีดเด้เพื่อนๆนี่นะมันบีดแท้ๆเด้นี่ นี่นะ มา กินกันน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเก่าอะจ้ะ อันนี้ต้นหอมที่นาปลูกเอง นี่ ใบบัวบกช้ำใน ผักอันนี้ก็มา เหี่ยว มันเหี่ยวอายเขาไหมเนี่ย
บ่เหี่ยวดอก
ผักก็มี ใบบัวบก ใบบัวบก ผักกาดอันเก่าเนี่ยแหละจ้ะ แล้วก็ต้นหอมที่นาปลูกเองค่ะนี่ แล้วก็ผักชีจักหน่อยนึง แล้วก็หอม เอ้ยไม่ใช่ กระเทียม กระเทียมดิบ ไหนล่ะหอย มา เรามาลองกินกันเลยจ้า รสชาติเป็นไงก็ยังไม่เคยกินเด้อ อารมณ์มันเหมือนอะไรวะ หอยแครงบ่
โอเค
ขอน้ำจิ้ม ขอช้อนหน่อย ซดน้ำ ไป อันนี้กำลังย่างอยู่เด้อนะ กินทีละหน่อย มันย่างไม่ทัน นี่ น้ำจิ้มทำหน่อยนะวันนี้ ขอบอกให้กับเพื่อนๆด้วยจ้า กระเทียม มันเหมือน หอยแครงมั้ง คล้ายๆหอยแครงเนาะ
เออทำไมไก่เคียงมันเปลี่ยน
นิวไอ้ดีมเอากระเป๋าตังค์บ้านมา
ว่า
น้ำจิ้ม
ไม่ค่อยสุกเลย
อันไหน เนี่ยเหรอ สุกอยู่เนี่ย
นิวซื้อเสียง
สุกนะดูมันเหมือนแบบ ไม่เอาเดี๋ยวกลัวปวดคอ
ตังค์เขาก็เอาติ๊ก
เอาตัวอื่น
ขวดเดียวนะ
ถึงไหม มีแผนกย่างอะไรด้วยควันหุยๆเลยเพื่อนๆ
ไว้
เห็นควันปะ
ไว้ให้ป้า
โอ้เห็นควันไหม ควัน ย่างสดๆร้อนๆนี่แหละเนาะแซ่บ
หลบหลบอ่ะ
ต้นหอมปลูกเอง ปลอดสารพิษ
ขยะ
พี่เหมียว เดี๋ยวให้
ร้อนอันนี้
ก็เหมียวขอ5 บาทได้ไหม
มันเท่าไหร่
โอ้ร้อน เพื่อนเห็นควันไหม
อืมแบบนี้
แซ่บดิแซ่บ ร้อนๆเลยเห็นไหม
จงถงไว้ก็
มีแผนกย่าง <laughs> เราแผนกกิน <laughs> หอยมันจะแบบ มันบีทแท้ๆเขาเลยเรียกว่าหอยบีทเนี่ยเนาะ มันเป็นเกลียวๆ เห็นไหม
มันต้องว่าไหม
มันบีท เอาไปบูโบกันไหม บาบูโบ
ไข่พ่อ ว้า
ตังทอนเหลือกี่บาท
ไม่เหลือพอดียูโร60
เหรอ
355ไง
อ๋อ
หอม
ตรงนี้
เอาไหม
ตัวนี้
5 บาทหนึ่งของ5 บาทนะ ยังไง
มา ควันโอ๊ยร้อน <laughs> กินร้อนหลายมันก็จะประมาณนี้แหละ มือพอง
จิ้มมา
มันแบ่ง
นั่งนี่
เพราะมัน
นั่งนี่แหละ
เพราะมันกินข้าวไปแล้วขึ้นมา กินขนม
แซ่บ
ให้เดี๋ยวไปซื้อโยก
ตัวน้
อะไรนี่
เอาไป
อันนี้ไม่ได้ ใส่ มากไป ใส่รสดีหน่อยนึงน่าจะแซ่บ
บอกทีหลัง
อร่อยครับ ไข่เป็ด ไม่เผ็ดมาก
เอามา ไม่เอาให้แม่นาง
ใช่ มัน
ำมันกึดๆคล้ายๆหอยแครงเนาะ
เอามาไม่เอาให้แม่นาง
เอาเลย
เอามา
มามา
พ่อมึงกินแม่มึง
ก็มันเหมือนหอยแครง จานไม่
เอาใบบัวบก
ได้ไม่ทัน
ปั๊มเขียนปัน
นะครับ
ตอนเสร็จเลยค่ะ
ป้าเปิดมาเนี่ยสบายตรง
แป๊บนึง แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ จะว่าหอยเป็นหอยนางเป็นหอยแมงผู้ก็ไม่ใช่เนาะ
กูถามว่ามึงเรียนจบยังกูเรียนจบคู่
อืม
ร้อน
พอแล้วบ้านพี่เหมียว
เนี่ยมันได้หมดแล้วเนี่ย
พอแล้ว แซ่บ
ไม่มีแล้ว แห้งๆเลย
จะให้ วางมันดูด
อร่อยกว่าหอยแมงภู่อีก
เออเอาออกเอาออก
เหม็น
เอาออกเยอะๆอืม
เหม็นแค่ตะเกียบไม่ได้
จะพังย้อนขี้เกียจเลยนะ
ก้อยไปไหน
กินกับกระเทียม
เพื่อนพ่อดู เหมียวใช้ตะเกียบไม่ได้
อืม
เนี่ยนี่ไง
กินข้าวหน่อย
มีดอ่ะ
กินข้าวหน่อย
หยิบมีดมา
ไข่เป็ด
มีด
ก็เหลือไว้ให้กินนึงเมื่อไหร่นะ
เขาเหนื่อยมาก
เยอะไหม เยอะ หนูด้วย
เกลือสี่ลูก
ไม่เป็นไร เอ๊ะยากระเพาะเองเลยเนี่ย
สำลัก สำลักอีก
อืม เหนียว
แหม
หมดแล้ว
มามีดมา
แดงมามันจะแห้ง
อันนี้ก็จะแห้งๆหน่อย
เดี๋ยวมันแห้ง
อืม
โหลด
อร่อยจริง
แซ่บ สดน้ำเลย ขี้มูกแตก เบิร์ดละ แค่นี้ก็ เศร้าแล้ว เป็นคลิปสั้นๆเด้อเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้นาทำคลิปต่อๆไปเด้อ ฝากติดตามทางแฟนเพจ Facebook หนูนาสาวโคราชเด้อจ้า นาขอลาเพียงเท่านี้เด้อ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า
ดิมขยับให้ลุงโย